Turn around. You see that upstairs. Hot everywhere.
Then look, I do like this.
Yes.
Can I go with you?
We are playing a game. Can you find the king in the bank?
โอเค
First king, second king, third king, fourth king, fifth king.
Yeah, the fifth king. Can you see the bank? Find it. The wall of the tunnel is really slippery.
Yeah, why?
ไหน number nine ไหน king number nine อยู่ไหน
This one.
อ้าวไม่เอา pink bear ไปด้วยอ่ะ
King bear.
Look at this. This is made from rock, made from mountain.
The, how do we get up?
Come follow
ขอพักตรงนู้นแป๊บนึงได้ไหมเพราะว่าตาเพิ่งจะเจอแดดร้อนข้างล่าง
Yes. Okay.
ตาพอตาเจอแดดร้อน
ได้ค่อยๆไปลูก
before I before I go walking, I'm very tired. I just need to wait for one. I mean, I just need to wait for three minutes.
ไม่เร็วจัง
I said ten seconds.
Dad, you can carry Mom.
No thanks.
Mommy tired.
โอ้ย slippery อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Hmm.
Don't walk on the green.
So you don't need to go that slippery way. <laughs> I just
นี่ไง
Okay, come.
เนี่ยตรงเนี้ย อืม
Now.
My way much
แค่นี้ก็ผจญภัยตาย
more.
แต่จริงๆมีรองเท้าผ้าใบอยู่ในรถนะ เริ่มเลย เริ่มเอารองเท้าผ้าใบมาให้
So actually we can drive up here.
No, we cannot drive. Whoa. This
No good then. You always, always sleepy, right?
อุ้ย เริ่มจริงนะเนี่ย
Are you very tired?
I'm very tired ชีตา
I'm one percent tired.
One percent.
Tired.
Are you sure about that?
Yeah, I still can go ninety more percent.
Wow. Ooh. Keep going.
เอาไหว้พระ ก่อนไหว้พระก่อน
Because I can
ไหว้พระก่อน ชีต้า ไหว้ดีๆลูกสวยๆ ไหว้ดีๆสวยๆ
for one minute, I still can go more.
เห็นไหมไหว้พระแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง
Nine, ten.
แรงมาเลยอ่ะ
ยังลงไม่มา
เดี๋ยวมาอยู่ข้างบนยังไง
อ่า
นี่เขา
Dad, are you tired?
ต้องไป
I'm not. I still got ninety-five percent left. Can you got left?
อ่า zero.
You can do you you can get five five power from me.
Go, thank you.
อายุ เกาะ
Mom, you can have six power from me.
โอเค thank you อายุเกาะขึ้นไปด้วย
ไป
ไปฝั่งนู้น
นี่เกาะฝั่งนี้
That means
ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น
why?
เพราะว่า
ป้าเขาลงมาฝั่งนี้
เออ ป้าเขาลงมาฝั่งนี้อยู่ ต้องไปฝั่งนู้น โอเค แล้วเกาะขึ้นไป
I still got one million percent left.
Go, you can crawl up actually. If you
Yeah.
I still have five.
Mom got six.
Yeah. พูดเยอะเลย
I got three hundred left.
ไป
Can I have all your power?
Yes.
Only one percent left for you. I take forty percent from you, Dad. You got one percent.
That is a girl is I tired.
Which way you want to go? You can choose.
Left or right?
I think this way, but
This more difficult way. This wing.
I think this will take longer than a waterfall place.
Yes.
Oh.
Is it is it slippery up there, Dad?
What?
Is it slip
No.
slippery up there? Far.
Okay, let me go recharge it.
I I will walk very slow and I still need carrying.
อ่านั่นไง มีที่พักแล้วเนี่ยชั้นที่สี่แล้วลูก ไป
ตัวเล็กเก่งจังเลย
เออ
ลงเนาะ
รอค่ะ รอลงขึ้นแค่นี้พอขึ้นไปชั้นสี่แล้วลงมานั่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันมีที่นั่งดีที่สุด
อ่ะไป
พูดอย่างนั้นแหละเราไม่ไหว
เออ
ใช่นี่ใครมาแล้ว
Okay, go. Whoa. Don't look down.
I look.
Go, go, go. อย่ามองลงนะครับ อย่ามองลง
I'm looking down.
You're right. Slow. โอเค เรารอตรงนี้ได้
Whoa.
ว้าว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 โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบ
เราระบมอะเราอะระบม
อันนี้
ลงนี่ชิวมาก เราขึ้นมาแล้วก็มาทางมากกว่านี้
เหลืออีกสองชั้น
<sighs>
Two more, but we can rest here until we we are okay.
อ่ะไป อันนี้ดิวไปไหว้พระก่อนเลย
ไป walk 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 go go.
ไปไปไหว้พระ จะได้มีแรง เจอพระปุ๊บยูต้องรีบไหว้จะได้ยูจะได้มีแรงไปต่อ
ต้าเห็นน้ำที่มันตกลงมาไหม เอาหัวไปโดนหน่อยให้มันน้ำมนต์ไป เอาหัวไปโดนน้ำมนต์หน่อยเร็วเนี่ยน้ำที่ตกลงมาเนี่ย
เออไป
ยกมือไหว้แล้วก็หัวจุ่ม เนี่ยแบบนี้แบบนี้ อ้าวไป
นี่นี่มาตรงนี้ไงนี่ไงเดินไหว้เลยไหว้เลยเอาวันทูทีไหว้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าเด็กชายอาชวินเจียศักดิ์ได้มาถึงจุดกลางแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่าที่อยู่ที่นี่ ช่วยผลักดันให้ต้าได้ขึ้นไปถึงยอดเขาด้วยเถิด สาธุ Don't run, don't run.
ถ้าระวังเลื่อนไม่วิ่ง แล้วตรงเขียวๆอย่าไปเดินผ่าน เดินค่อยๆเดิน
ระวังลื่นนะลูก เจอพี่ทุกวันเลยรู้เปล่า
อะไรนะครับ
พี่อยู่ในช่อง Shopee พูดต้นกี่นะ เดี๋ยวเจอพี่ทุกวันเลย
โอเค แล้วบอกต้าช่องอะไร ต้าช่องอะไร
ช่องอะไร ช่อง Shopee พูดต้นกี่นะ
Shopee ผู้ต้องกี่ เจอ
เดี๋ยวเจอกันทุกวันเลย ลูกจำไม่ได้
ของต้าช่อง I am Cheetah ครับ
I am Cheetah
เอาไม่ใช่ เอามา นี่ไงขึ้นไปเลยลูก นี่ไงพี่เขาไหว้พระกันอยู่
พี่นอนไม่หลับเลยพี่ตัดฟันไม่ไหวเลยเพื่อนหนูบอกนอนไม่หลับเลย มีตุ๊กตาได้เยอะเลยเหรอแต่พี่มีพระมาเป็นกระเป๋าเลยลูก
ไม่ใช่ หมายถึงว่าจะให้เฮียให้ดูเฮียด้วย
เราเดินไปก่อนก็ได้
อ่ะไปขึ้นไปเลย
Go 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 don't worry
เดียว
เดี๋ยวเราก็มาเจอพี่ข้างล่างไป
ทำไมยูยูจะไปไปข้างบนแล้วก็ลงไปล่าง
ไม่เป็นไร
Sir!
What is that?
Come hurry!
You want to walk this way?
Sir!
What? What is it?
This thing.
Oh, that is centipede. เนี่ยเกาะตรงนี้พี่เขาอยู่ตรงข้างล่างนี่เขาบอกแล้วพี่เขากลัวยาว
อยู่ก็จะเอะพี่เขาแล้วไปเดินไป อืม
ไป careful. Chita slow. Okay, take careful steps.
ถ้าเดินช้าๆค่อยๆไป Yes ได้ยินเสียงพี่เขาไหม เดี๋ยวก็ไปจ้า เอ๋เขาข้างล่าง
No, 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 don't, don't. ระวังระวัง
ไหนได้ยินเสียงพี่เขาไหม แต่เห็นไหมพี่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้
เออ พี่เขาอยู่อย่างนี้เลย
ทำไม
You see, you hear the bats?
Yeah.
That's the sound of the bats I told you about.
Sir.
Yes.
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พี่เขาอยู่นี่ไง Hello.
เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็ขึ้นมาได้ยินเสียงเดี๋ยว
Chita, walk, please. It's kind of scary. Go, go, go.
ทำไมเขาไปข้างล่างเราเราไปข้างบนเรา
There's three-way walks. We can choose either way. We don't need to go up anymore. Now we can go down.
How?
Yep.
How?
Find the way down. Just don't worry about พี่เขาพี่เขา downstairs. Don't worry about พี่เขา Whoa.
Snake!
What?
Snake!
Oh, green snake. Whoa. Don't worry, he will run away from you. He's more afraid of you than we are. หมีงู งูเขียว Goodbye, snake.
Stuck on the tree.
Yeah, he,
Where's that snake?
that snake is right there.
โอ้นี่
Coming.
still here.
Goodbye, snake.
But where's he? And where's the way down?
Is the other side. Go, just walk, keep walking.
ข้างบนมี
ไม่เออ ไม่ฝนก็เสร็จหินตกลงมา ว้าว What a view. Go. Go.
It's a big
The the way down is right there.
ที่เขาอยู่ไหน
Pico is right there.
Where?
Downstairs. We're walking down.
But wait.
It's careful, slippery. อ่ะ stop ตาหยุดหยุดให้พี่เข้ามาก่อน It's very slippery here. Okay. To the right. Okay. To the right. Slowly walk. Slowly. Real careful. Go. Real careful. Good job.
Border.
Ah, I'm wet. <laughs> Water.
ไม้อันนี้มันจะหล่น
Slippery.
ไม่ใช่ ไม้อันเนี้ยมัน
Uh, uh, just careful.
That's the way down.
Yep, I'm wet. Mom almost fall. Border. Go. You're almost there.
มันจะครบรอบยังเนี่ย
จะครบแล้ว นี่แหละไฮไลท์มารอบหนึ่ง
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวายมากๆ เดี๋ยวครั้งต่อไปที่เราจะไปเจอแบบนี้ก็คือที่จีน You hear them?
Yeah. There.
Be careful, Chita. Say hello.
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 ถ่ายปุ๊บแขกมาเลยอ่ะ
ไป
อันนั้นที่เขาใช่
ใช่เนี่ยเดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างนี่ไง Careful, she walk straight. Walk straight.
มียังถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่เรื่อยๆ
น่ากลัวมาก
Go straight, go straight up. <sighs>
But where's the way down?
It's right in the other corner.
But is that the way up?
Yeah, it's going down, trust me. See, there's a stair up and the stair down. We are not going up anymore. Yay. Slow, don't rush. It's slippery.
How about two thousand?
We will meet them down there. Don't worry. How many ten times do I have to say it? อ่ะไหว้พระด้วย
Now can we go?
Go down.
You don't need to go up there.
What? What do you tell me? You told me not to go up there?
Yeah.
Why? But up there is much more fun.
Not fun.
Give me the fun face. See that? Turn around. Show me your fun face. Wilson. Wow. Quickly, Mom.
เร็วเร็วไหม
ข้างหน้าก็เร่งข้างหลังก็ช้า <laughs> ไม่รู้จะดูใครก่อนเลยต้าเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยจะดูใครก่อนดี ดูต้าหรือดูหมาม้าดี
ดูตาสิถ้าดูหมามาตาก็จะกระโดด
อืมอะไรนะ ต้าดูหมาม้าต้าก็จะ bother เหรอ
ใช่
สาม Bye, we are going down. Bye. A little bit.
That means that means you need to walk and you the truck will racing you.
No, I will have to take a truck. I can't even walk.
แกแกไม่ต้องถ่าย แกตอนเดินลงอ่ะ โกชิ
ที่ทางอยู่ข้างบนนี้